ครับ เชิญเลยฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับมาเลยครับมาเลยครับ มี เอาตรงนั้น เอาซิ มาแล้วนะครับมาแล้วนะฮะมีอยากจะประกาศชื่อใครอีกเป็น ครับ อ๋อมีมาบอกคุณสสพิมพัทราฮะนี่มีปากชื่อรายชื่อขึ้นมาด้วยนะฮะ เชิญครับ โอเคครับหนึ่ง ไป ขย่งกันใหญ่ขย่งกันใหญ่ อีกสักทีนะฮะ5 4 3 2 1ยัง ระยะทางพอสมควรนะครับอาศัยแรงนิดนึงนะครับโอเคนะฮะอีกสักทีนะครับ5 4 3 2 1สุดยอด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  พอดีเลยสำเลยสำเลยสำเลยต้องเชิญบนเวทีหน่อยไหมฮะ เอาเดี๋ยวช่างภาพก่อนช่างภาพก่อนโอ้ นี่ดอกไม้นี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับใครได้ไปนี่งานต่อไปแน่เร็วๆนี้แน่นอน อ๋อ จองโรงแรมเลยใช่ไหมฮะ เอาล่ะมา เดี๋ยวผมอ้อมไปทางนู้นนะฮะ เอาล่ะ นี่ไล่คาถาเลยนะฮะ
พี่ บอกว่าศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ
นั่นสินะฮะเป็นไงบ้างครับได้ดอกไม้ครั้งนี้ครับตั๊กครับ
เป็นครั้งแรกค่ะไม่เคยได้รับช่อดอกไม้มาก่อน แล้วน้องตันจะดำเนินงานอย่างไรต่อไปคะโอ้ยดิฉันตื่นเต้นแทนเลย ถ้าตอนนี้ยังโสดอยู่นะคะ ก็คงเปิดรับสมัครค่ะ
เอาล่ะ
เดี๋ยวนะคะบอกว่า
เอาแล้ว
พิเศษข้างหน้านะคะ
ครับผม
เชิญได้ค่ะ
กรอกไปสมัครกันได้เลยใช่ไหมฮะ มีอะไรจะ อวยพรบ่าวสาวของเราหน่อยไหมครับตรงนี้ครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับพี่สิงห์พี่สาวที่รักของตันเราก็ทำงานกันมาด้วยกันตั้งแต่สมัยนั้นมาพี่สิงห์เองก็เป็นที่ปรึกษาตอนนี้เป็นเลขาอยู่ด้วยกันมาจะมาเป็นรองโฆษกด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากเลยคือจริงตกใจมากเลยว่าเอ๊ะไปมีแฟนมาตอนไหนแสดงว่าน้องยังอยู่ในม็อบอยู่เลยก็ ทิ้งน้องไปซะแล้วนะคะ ดีใจมากค่ะ
ครับผมนะฮะโอเคครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับผมแสดงความยินดีกับคุณตันด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
ปรบมือดังๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วยนะน้องตันไม่ได้เข้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้สนุกสนานนะคะช่อดอกไม้มีช่อเดียวค่ะสาวๆ
เอาละฮะ ยังไม่สลายตอนนี้ยังไม่สลาย
แต่ยังต่อได้เพราะว่าเอาก่อนเดี๋ยวลำดับต่อไปจะไปถ่ายรูปต่อกับคู่บ่าวสาว
ครับผม
ข้างนอกได้เลยนะคะอย่าลืม
ฮะ อะไรครับ
Instagram
อ่าฮะ
อย่าลืม #Molly
MollyNatty
MollyNattyWedding
โอเคแล้วก็รับของที่ระลึกเป็นภาพด้านหน้างานได้แล้วก็ after party ครับ
กำลังจะเริ่ม
สาวๆคนไหนใส่ส้นสูงมาแล้วมีรองเท้าสแปร์อีกคู่หนึ่งในรถลงไปเปลี่ยนแล้วขึ้นมาบนงานอีกครั้งหนึ่งได้เลยทันทีใครก็ตามใส่กระโปรงยาวมาเปลี่ยนเป็นกระโปรงสั้นก็ได้คล้ายๆหมูกระต่ายเอาออกนะฮะเตรียมตัว after party กันได้นะครับ
ใช่ค่ะได้ค่ะว่า after party
หลาน คุณหลานนะฮะเอาละครับเดี๋ยวสนุกกันต่อกับ after party ส่วนพิธีการบนเวทีของเราคงต้องสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดผมเองในฐานะพิธีกรตัวแทนของบ่าวสาวก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณโอกาสนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ after party ครับ
ค่ะและขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งจากใจจริงนะคะของทางคู่บ่าวสาวและเราทั้งสองคนค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือลิ้นมันพันกันมันเหนียวไปนิดนึงก็เลยสวัสดีค่ะซะก่อน คือ เมื่อกี้ไม่ได้เอาบัตรประชาชนมา MallikaLive555เพิ่งจะไป เปลี่ยนนะคะคำนำหน้านามค่ะจากนางสาวค่ะเป็นนางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยอมใช้นามสกุลของสามีแล้วใช่ไหมคะ
โดยใช้นามสกุลของผู้ชายซึ่งเป็นคนที่เรายินยอมพร้อมใจกันค่ะ ยอมไหมยอมไหม
ขอสัมภาษณ์สามีหน่อยนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่มีคนยินยอมพร้อมใจที่จะให้
มัลลิกาลงเฟซด้วยนะพรุ่งนี้
ฝากชีวิตไว้กับ นามสกุลนี้ค่ะ
คุณติง ลงเฟซด้วยนะ
ดีไหมคะ
เฟซบุ๊กด้วย
คุณมาริกาตอนนี้ไปไม่ถูกเลยนะคะ
คือว่านอกจากเปลี่ยนคำนำหน้านามนะคะเป็นนางแล้วนะคะยังมีอีกค่ะคือเนื่องจากผู้ชายได้อนุญาตให้มัลลิกาบุญมีตระกูลใช้นามสกุลเขาแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นต่อไปนี้นะคะทุกคนกรุณาเรียกดิฉันว่านางนะคะ และชื่อเหมือนเดิมนะคะมัลลิกา แล้วไปจดทะเบียนตั้งชื่อรองไว้เรียบร้อยแล้วบุญมีตระกูลยังอยู่ แต่ last name นั้น เป็นนามสกุลที่เรานะคะจะอยู่ยั้งยืนยงมากเลยค่ะบุญมีตระกูล มหาสุขค่ะ
ดูดปากดูดปากดูดปาก
เดี๋ยวก่อน คือถ้าเกิดว่าคนอื่นเนี่ยสัมภาษณ์เขาอ่ะเขาอาจจะไม่กล้าพูดนะคะเพราะฉะนั้นจึงขออนุญาตสัมภาษณ์เจ้าบ่าวหน่อยนะคะ ทำไม ถึงเป็นมัลลิกาคะ ทำไมถึงเป็นมัลลิกาพูดสิพูดสิพูด
แปลกดี
คือคุณเข้าใจหรือยังคะว่าดิฉันไม่ให้พิธีกรสัมภาษณ์อ่ะเพราะอย่างนี้นะคะ
มัลลิกาของแปลก
ทำไมไม่แต่งงานกับคนอื่นทำไมต้องแต่งงานกับมัลลิกาคะ
ของแปลกของแปลก
คุณที่คุณตัดสินใจแต่งงานเพราะคุณรักคุณมัลลิกาใช่ไหมคะ
แปลกดี
โอ้ย
มัลลิกาของแปลก
อะไรนะ เกิดคือเราเป็นคู่กันตั้งแต่ชาติปางก่อนชาติปางก่อนเขาเป็นทหารเอกชาติปางที่แล้วดิฉันเป็นเจ้าหญิงค่ะก็เลยมาเจอกันชาตินี้ค่ะ
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดให้กับสาวด้วยแล้ว มีการพูดเข้าเทด้วยอ่ะสุดยอด
ฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์ใด อย่าง ที่ สนใจ ที่ยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน ถ้าหากเธอ ดูดี ทำคือฉันคงต้องใช้กำลัง ที่เชื่อฟัง ให้บอกฉัน รักสักหน่อย
เจ้าบ่าวเป็นคนมั่นคงมากเลยนะครับนิ่งเลยนะมั่นคงแข็งแรง
จะไม่ให้ใครมาดูแล จะไม่ให้ใครมาดูแลฉันจะดูแลของฉันเอง ขอเสียงปรบมือดังนะครับ ท่านโฆษกขึ้นมายังท่านโฆษกฉันน่ะ ท่านโฆษกชวนนท์อินทรโกมารสุขมาก ขออนุญาตเชิญท่านโฆษก ซึ่งปัจจุบันนี้เราต้องให้โอกาสท่านโฆษกได้พูดสักนิดหนึ่งเพราะไม่ได้พูดมานานแล้ว
ให้ขึ้นมาทำอะไรฮะ
ให้ขึ้นมาแถลงข่าวที่นี่ทหารไม่ยุ่ง
เกิดมาไม่เคยอวยพร งานแต่งงานใครแล้วก็ ไม่คิดว่างานแรกที่จะได้พูดเนี่ยคืองานแต่งงานมัลลิกา ทำงานกันมา2 ปีผมเชื่อว่าคนรู้จักมัลลิกาไม่มีใครคิดว่ามัลลิกาจะแต่งงานวันนี้ เพราะฉะนั้น สำคัญเป็นพิเศษนะครับ เพื่อนรักจริงๆเป็นคนที่ กอดได้ป่าวะเนี่ย
กอดได้ผัวไม่ว่า แต่ว่ารองเท้าเบอร์ 11
ก็กอดได้แล้วมึงเดินหลบกูทำไม
เกรงใจผัว
ตั้งแต่มีผัวมัลลิกาเดินชิดมากเลย หลายคนบอกว่ามัลลิกาเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่า
มัลลิกาเปลี่ยนไป
เขาทำให้ฉันเปลี่ยน
ใครกูเหรอ
เคยมีใครเปลี่ยนฉันได้ไหมล่ะเคยไหมล่ะ
พูดต่อ
ยินดีกับมัลลิกาเลยแล้วกัน แต่ว่า
อวยพร อวยพรแล้วก็ร้องเพลง
เขา ทำงานร่วมกับผมมา2 ปี 3 ปีนะครับ คดีผมเยอะกว่า
ใช่แต่มัลลิกาไม่มีคดีเลย
แล้วก็ ขอให้เอายังไม่ร้องอ่ะพี่ มีอะไรป่ะ
ร้องเพลงเลย เดี๋ยวนี้ปลาสายยังไม่เสร็จ ไม่ได้พูดมาประมาณ3 เดือนกว่าแล้ว
อย่างน้อยผมกับมัลลิกาก็ทำให้มีวันนี้ ที่เกิดการยึดอำนาจขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะใครนะครับ
แล้วหัวมัลลิกาหายไปไหนแล้ว
ในห้องนี้มีทหารป่ะ
มีท่านเลขากองทัพบกมาเองแล้วล่ะแกแต่กลับไปยัง
3 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับมัลลิกาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนรัก เป็นเพื่อนผู้หญิงที่ผมกอดได้โดยเมียไม่ด่า เมียกูบอกว่า
พ่อเมียมันให้คอยส่องสอดส่อง
แต่ผัวผมอาจจะด่าได้ เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับมัลลิกาแล้วขอให้มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขมีความสุขสุดๆตลอดไปครับ
ค่ะ ค่ะ ได้โย โอ้โหถ้าแต่ละคนยังอยู่ขอบพระคุณมากเลย
ลำพัง หัวเราะลำพัง ที่รักครั้งที่ แต่ได้พบกับเธอนั้น ความฝัน เดินขึ้นด้วยกันทั้งตา โอ้ อยากจะหยุดเวลานี้ แต่วินาที ที่เธอเข้ามา ทำให้คนที่รัก เธอ โอ้ คนนี้ ไปจะดี ความรัก
ทั้งหัวใจ
อยู่กับเธอคนเดียว ทันที และรักทันที นั่นคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเป็นความฝันที่เกิดขึ้นต่อเลือนลาง โอ้ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ แต่วินาทีที่ชีวิตนี้เธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า กล้า เปิดหัวใจ โอ้ หยุด ชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่า ดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ เธอคนเดียว